ค่ะ
แต่ว่าช่วงแรกเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยกับ พี่บุญเลิศนะครับเป็นผู้สื่อข่าวเดลินิวส์นะครับประจำจังหวัดพัทลุงนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์การเปิดปฏิบัติการตามล่าเสี่ยแป้งนะครับสี่ร้อยลุมหนึ่งนะฮะ
อืม ค่ะ
สวัสดีครับพี่บุญเลิศครับ
สวัสดีค่ะพี่บุญเลิศ
สวัสดีครับ
เอ๊ะเห็นว่ากรมอุตุเขา
อืม
ประเมินสภาพอากาศว่าตอนนี้ฝนตกหนักเลยนะพี่บุญเลิศ
ใช่ครับกรมอุตุก็ประกาศว่าฝนตกหนักทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งอ่าวไทย ฝั่งพัทลุงและก็ฝั่ง อันดามันที่จังหวัดตรังสตูลตอนนี้ก็ฝนกำลังตกอยู่ ตกหนักมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับประมาณจาก ตีสามตีสี่เมื่อคืนฝนก็ตกหนักมาแล้วแล้วครับ แล้วตอนนี้น้ำที่ตามน้ำตกต่างๆที่ไหลลงมาจากเขาบรรทัดในฝั่งพัทลุงนะครับมีอย่างมันเจ็ดเจ็ดน้ำตกเนี่ยน้ำก็เริ่ม เริ่มสูงขึ้นแล้วครับ
อืมก็อันนี้ก็คือสภาพน้ำป่านะก็เป็นไปตามที่คุยกันตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะครับคือสัญญาณเนี่ยคือมันจะมีปลาภูเขาใช่ไหมพี่ ลงมาก่อน
ใช่ครับใช่ คือปลาภูเขาลงมาครั้งนึงเมื่อเมื่อคืนวานแต่วันนี้ก็ส่งสัญญาณมาแล้วชาวบ้านนี่ก็มารออยู่ประมาณสักยี่สิบสามสิบคนตรงนี้ผมก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับ
เพราะว่าจากพักหนึ่งตอนนี้น้ำมันก็เริ่มเริ่มมีสีขึ้นมาแล้ว จากพักหนึ่งแล้วก็ น้ำจะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ปลาก็จะลงมาปลาที่จะลงมาวันนี้ก็ก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วงสุดท้ายน่าจะเป็นสักสี่ชนิด คือมีปลาหุดปลาหวดปลาจิ้งจกแล้วก็ปลาหมู น่าจะลงมาตอนนี้ชาวบ้านเขามาบางคนก็ลงไปในคลองแล้วครับไปยืนดักรออยู่แล้วแต่ส่วนหนึ่งก็ยังนั่งอยู่ริมตลิ่งครับ
ครับ
เพราะว่าฝนตกอย่างนี้มันส่งสัญญาณบอก คือไม่เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่นี่เขารู้ ว่าฝนจะเริ่มมาถึงหน้าฝนแล้วน้ำจะน่าจะ ตกต่อเนื่องแล้วละครับ
อืมถ้าเกิดว่าตามเอ่อตามฤดูของที่เขาบรรทัดของที่พัทลุงเนี่ยหลังจากเนี้ยจนถึง เอ่อปลายปีเลยใช่ไหมครับพี่บุญเลิศก็จะตกอย่างต่อเนื่องเลย
ครับเกือบเดือนครับเกือบเป็นเป็นเดือนแล้วครับ
อืม แล้วก็สภาพ
ตั้งแต่เดือน
สภาพคือหลายคนก็ห่วงกันที่ตำรวจหลายร้อยนายหรือว่าหลายสิบนายเนี่ยอยู่บนเขาเนี่ยสภาพตอนนี้เนี่ย แสดงว่าน้ำป่าเนี่ยมันก็เริ่มที่จะไหลหลากลงมาแล้วใช่ด้วยไหมฮะ
ใช่ครับก็เมื่อคืนครับชุดปปสชุดปราบยาเสพติดของจังหวัดพัทลุงเนี่ยนำโดยพันตำรวจโทวิรัตชีนเมืองนะครับที่ก่อนก็ปักหลักอยู่ที่ ไม่ห่างจากน้ำตกท่าช้างมากนักนะครับแต่ก็กลางคืนกลางดึกเมื่อคืนนี่ก็ก็ย้ายครับย้ายจากตรงนั้นก็มาผูกเปลนอนอยู่ที่ขนำของชาวบ้านซึ่งห่างจากน้ำตกประมาณจาก สามสี่สิบเมตรครับ แล้วก็ กำลังชุดข้างบนนี่ก็มีรายงานว่ากำลังเดินทยอยลงมาชุดชั้นล่างแล้วครับ เพราะว่าไม่อาหารก็ ส่งไม่ได้เลยทุกอย่างเลยครับ ฝนตกในมืดไปหมดในป่าไม่มีใครส่ง
อ่ะ
อืม
อาหารได้ทางกำลังก็ทยอยลงมาแล้วครับ
ค่ะ
อ่ะอันนี้
อาจจะมามาปักหลักอยู่ที่เชิงเขาแล้วก็แล้ว
แสดงว่าตอนนี้เริ่มกำลังเนี่ยเริ่มทยอยถอนลงมาจากเชิงเขาแล้วเพราะว่าสาเหตุประการสำคัญเนี่ยพอฝนตกหนักเนี่ยการส่งเสบียงเนี่ย มันทำไม่ได้อันนั้นคือประเด็นที่หนึ่งใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับที่อยู่ที่พักเนี่ยมันก็ไม่ไม่ไม่ปลอดภัยมันเปียกคงเปียกฝนเนี่ยไม่อยู่
แล้วก็ประเด็น
<laughs> อยู่ลำบากครับการก่อไฟอะไรต่างๆก็อยู่ลำบากแต่ก็ไม่ได้ถอนกลับนะครับย้าย
อืม ค่ะ
อืม
ลงมาอยู่ที่ที่บริเวณเชิงเขาครับ
ก็แสดงว่าก็เจอเจอสภาพของธรรมชาตินั่นแหละกดดันให้ต้องถอนกำลังเนี่ยล่นลงมาอยู่ที่ตีนตีนเขาก่อนเพราะว่าพอฝนตกหนักอย่างเงี้ยหลายคนเขาก็ห่วงเกี่ยวกับเรื่องสัตว์สัตว์มีพิษต่างๆเห็นว่า
ใช่ครับ
เอ่อในตรงตีนเขาเนี่ยมันจะมีไอ้พวกงูจงอางยักษ์หรือว่าไอ้งูตัวใหญ่ๆเนี่ยมันอยู่ตรงตีนเขามันไม่อยู่บนยอดเขาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคืองูตัวใหญ่ๆเช่นพวกงูจงอางพวกงูอย่างเนี้ยงูกะปะพวกเนี้ย ก็อยู่ในบริเวณ ใกล้ๆหมู่บ้านเลยครับใกล้ๆทุ่งยงทุ่งหญ้าพวกนี้จะมากกว่าที่ในป่าก็มีที่อันตรายก็พวกงูก็มีกับงูพวกกับกะปะ
อืม
งูเขียวงูกะปะก้างเขาเรียกว่านั้นนะงูเหลือมมันก็มีตัวใหญ่ๆบนบนยอดเขา แต่ก็ งูเหลือมก็ไม่ไม่ถือว่าอันตรายอยู่แต่ก็ตัวต่อตัวแตนนี่ก็ ไอ้นั่นปกติก็มีอยู่แล้ว คนที่ ตำรวจที่โดนต่อต่อยไปเลยก็ยังดูนอนอยู่โรงพยาบาลยังไม่ได้ออกกลับจากโรงพยาบาลเลยครับแล้วก็
ถาม
หน้าฝนอย่างนี้ก็มีเพิ่มมาอีกอย่างคือพวกเห็บ
โดนผีหลอก
เราถ้าถ้าเข้าไปหลบตามก้นหินตามเพิงตามตั้มต่างๆนี้ มันก็ยังมีพวกกระลำเปงทรายพวกนี้ก็เพิ่มเพิ่มเข้ามาอีกพวกเห็บ ก็ ลำบากเลยครับใช้ชีวิตในป่าหน้าฝนเนี่ยลำบากแน่ครับ
อืม
พี่บุญเลิศขอขยายประเด็นเรื่องเห็บหน่อยครับไอ้ ในส่วนเห็บป่าสำหรับคนที่เขาไม่เคยเดินป่าเนี่ยเอ่อตัวมันจะเป็นยังไงฮะแล้วเวลากัดนี่มันอาการจะเป็นยังไงครับ
เห็บเนี่ยมีอยู่สองชนิดนะครับป่าเขาบรรทัดนะครับมีเห็บลมกับเห็บหมู เห็บลมนี่แค่แค่คันๆปวดปวดก็ก็ไม่เป็นไรแค่คันอย่างเดียว แต่ถ้าเห็บหมูกัดเนี่ยแล้วมันมันมันบวมบวมอาจจะเป็นไข้ได้บางถ้าคนแพ้นี่ก็เป็นไข้ได้ครับ
อืม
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 อันนี้เห็บเห็บหมูก็ถืออันตรายคนเดินป่าก็ถือว่าอันตรายอยู่ครับ แล้วก็เพิงพักต่างๆเนี่ย
อ่ะก็
อ่าเช่น ไอ้ขนำของคนหนาไอ้ล่าสัตว์ มันก็มีอยู่ในป่านะครับ มีอยู่ในป่าตรงนั้นถ้าเราเข้าไปนั่งไปเล่นครับก็อันตรายในเรื่องเห็บไปเลยครับ
อืม อันนี้ก็ในส่วนเห็บแล้วก็จะมีเรื่องทากนาลาใช่ไหมฮะไอ้กองทัพทากเนี่ยทากนาลา
ค่ะ
ออกของทำทากทากในปรินาฝนเนี่ยครับทากจะเยอะขึ้น
ที่มีแต่เขาบรรทัด
อืม
ช่วงหน้าฝนทุกปีนะครับใครเข้าป่าเนี่ยก็จะโดนเจอกับทากตัวนี้ยักษ์ ชาวบ้านเขาก็ไม่ไม่ค่อยขึ้นไป ทากจะเพิ่มมากขึ้นพวกทากมาวาทากดินจะเพิ่มมากขึ้น
อืม
อืม
บางคนก็แพ้บางคนปิดแผลนี่สองปีก็ยังไม่หายแผลแผลยังไม่หายเลยก็มีครับ
อ้าวทำไม
มัน
ทำไมเอ่อทากนารานี่มันทำให้เป็นแผลนานขนาดนั้นเลยเหรอครับพี่
ใช่ก็ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ตอนที่เราไปดึงไปดึงเนี่ยเลือดจะ คือทากเนี่ยเขาจะเจาะที่เส้นเลือดจะเป็นเส้นเลือดเล็กเส้นเลือดขวาเส้นเลือดใหญ่ไปอยู่แต่เขาจะกินที่ที่เส้นเลือด ถ้าเราไปดึงขึ้นมาเนี่ยเลือดจะไหลนานแล้วก็เป็นแผล
อ๋อ
อืม
แล้วก็ติดตัวมา ปีสองปีก็ยังไม่หายเป็นนั่นแหละ ดำอยู่นั่นแหละเขาเรียกคันด้วยคันอยู่เป็นเดือน
อืม
อ่าครับ
พวกเอฟเอฟในสองเดือนสามเดือนก็ยังคันยังเกาอยู่นั่นแหละครับ เป็นอันตรายอยู่ครับ
อ่าอัน อันอันนี้ก็ถือว่าเป็นอุปสรรคของตำรวจนะชุดที่
ค่ะ
ครับผม
อยู่บนป่าหนึ่งทั้งเห็บ
อืม
สองทากแล้วก็ฝนตกเนี่ยเจองู
อืม
นะงูจงอางงูกะปะ ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องยุงกับกับเรื่องตัวพวกแมลงป่องยักษ์อะไรอย่างนี้มีมีเยอะไหมฮะ
อืม
มีทั้งปองมีตะขาบมี
อ่า
แต่ก็งูนี่ก็ไม่ค่อยเจองูใหญ่ๆนะงูเช่นจงอางมันมันในป่าลึกนะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ครับ
อืม ครับ แสดงว่า
อีกอย่างหนึ่ง ที่ผ่านมาชาวบ้านเขาก็เดินเส้นทางที่เขาก็เดินอยู่นะไม่ค่อยเจอครับ
เชิญ ครับแต่ว่าไอ้ไอ้พวกจงอางยักษ์เนี่ยมันจะชอบอยู่ตีนเขาเลยครับเพราะว่าเห็นข่าวของพัทลุงเนี่ยมาทีไรเนี่ยจะวนเวียนอยู่แถวๆหมู่บ้านใช่ไหม
ครับผมเออมันเข้ามันในหมู่บ้านเขาคือพัทลุงมันเป็นป่าริมเชิงเขาบรรทัดเป็นประมาณเจ็ดสิบกิโลในสี่อำเภอ อำเภอศรีนครินทร์อำเภอคงหลาตำบลและป่าบอนอยู่ในเชิงเขาบรรทัด
ค่ะ
ตลอดเลยและหมู่บ้านอยู่ริมเขาบรรทัดเนี่ยโอ้มันก็อยู่แถวแถวใกล้ๆ อ่าเชิงเขาบรรทัดเลยครับมันก็หลุดเข้ามาในบ้านบ้างอะไรบ้างโรงรถบ้าง ก็เจออยู่บ่อยครับ
อืม
เห็นว่า หลายทีเนี่ยมันก็ยาวเป็นสี่ห้าเมตรเลยเหรอฮะพี่บุญเลิศงูจงอางเนี่ย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับตัวใหญ่ๆมาก บางครั้งก็เจอนะมีคนแค่แค่บอกเล่าผมก็ไม่ ไม่ได้เจอตัวเองเจอตัวใหญ่ๆบนในในป่าเนี่ยก็จะ ประมาณห่างจากหมู่บ้านไปสักกิโลพวกเนี้ยก็เจอใหญ่บางตัวก็ใหญ่มากด้วย
ใหญ่ขนาดอนาคอนดาไหมคะ
มีคนแค่แค่มาเล่าให้ฟังแต่ผมก็เองก็ไม่เคยเจออย่างนั้นครับ
อืม อ่ะพี่บุญเลิศอย่างนี้คือไอ้เมื่อวานเนี่ยมันมีข่าวเรื่องทางฝั่งที่จังหวัดตรังเนี่ย ทางตำรวจเนี่ยเขาเจอผี
อืม
ผีหลอกแบบทั้งชุดเลยนะ
อืม
เอ่อคือพอมาพูดถึงเรื่องสิ่งลี้ลับเนี่ยทางฝั่งพัทลุงเนี่ยเขาเอ่อมีเล่ากันบ้างไหมฮะเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องการเจอสิ่งลี้ลับสำหรับชาวบ้านที่เดินเข้าป่าครับ
ใช่ครับ
ใช่
อาจจะคนนักท่องเที่ยวก็เคยเคยเคยเจอครับแต่เจอมันแต่ก็ไม่ได้เจอทั่วไปบางคนไปกลุ่มเดียวกันเจอจากคนสองคนอย่างเนี้ย
อืม
ก็ก็ก็มาคุยกันอยู่เจอกันอยู่แต่ก็ไม่ได้เจอผีที่อันตรายอะไรแต่ก็นอนกงนอนขวัญนอนละเมออะไรพวกนี้แหละครับ คือของบรรทัดในเราเนี่ยเป็นต้องมันไม่ได้เป็นป่าทั่วๆไปเหมือนที่อื่นคือของบรรทัดเนี่ยเป็นสมรภูมิรบอีก
อืม
ที่สำคัญในภาคใต้ด้วย
อืม
ทางฝั่งพัทลุงตรังสตูลเนี่ย ที่ขวางพัทลุงเนี่ยเป็นค่ายผกคใหญ่อยู่สองสามจุดเขาเรียก ค่ายกดค่ายไม้ไผ่แล้วมีที่ขวางทรงขวางศพมีทั่วไป แต่ช่วงหลังเนี่ยหลังจากที่ผกคเริ่มเปลี่ยนติดผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยเนี่ยศพที่ขวางไว้กระดูกที่ขวางไว้จาก
อืม
ชาวบ้านรวมกับผกคได้ไปขุดขึ้นมาเอามาทำบุญนะแล้วก็ไปไว้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชที่ไม้เสียบเลยครับไปรวบรวมมาที่นั่น คนตายอยู่บนเขาบรรทัดนี่เยอะ
อืม ครับ
ไม่ได้ผ่านพิธีกรรมไม่ได้ผ่านทางศาสนาอะไรเพราะว่า ในป่าเนี่ยผกค อาจจะว่า โดนยิงโดนอ่า อะไรกัน อะไรขัดต่างๆเนี่ยตายแล้วก็ฝังไว้ที่บนเขา
อื
แล้วก็ไปขุดออกมาเยอะเลยครับป้านซาเขาเหมือนกัน
ม
มีคนตายอยู่ก็ไม่ได้
อืม
อ่า อะไรไม่ได้ทำพิธีอะไรต่างๆมาพบพระทีหลัง
อืม
อาจจะมีใครไปเจออาจจะว่า ปรากฏการณ์อย่างไรขึ้นบ้างเนี่ยก็น่าจะเป็นได้อยู่ครับ
อ่าครับก็อย่างนี้พี่บุญเลิศเอ่อ ในส่วนของข้างบนเนี่ยตอนนี้มันยังมีกับระเบิดเนี่ยหลงเหลืออยู่ไหมฮะหลังจากยุคผกคเนี่ย
ไม่เจอมาเป็นยี่สิบสามสิบปีแล้วครับมีอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อสามสิบปีก่อนโน้นไปคนหาแกนแกนไม้หาไม้หอมฮะไปเหยียบกับระเบิดตาย
ครับ
ครั้งหนึ่งแล้วก็ขึ้นไปเอาศพมาแต่หลังจากนั้นก็ไม่เจอผมนี่เคยเจอก็แค่สายไฟไปดึงดูแล้วก็เอาไม้ไปเชือกไปผูกแล้วดึงดูมันก็ไม่ไม่ทำงานมาตั้งนานแล้วครับ
อืม ครับ
และอยู่ลึกแล้วด้วยเพราะว่าใบไม้มันทับถมขึ้นสูงสูงสูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ย เช่นหลุมหลบไฟตัวเนี้ยพี่ก่อน ลึกอยู่เป็นเป็นเม็ดเม็ดกว่าๆตอนนี้เรื่อยเหลืออยู่สักห้าสิบเซนสามสิบเซนสิบเซนเป็นร่องรอยแล้วครับมันทับถมกันมากแล้วครับ
ครับ พี่บุญเลิศเนี่ยก็เดินป่าเนี่ยมาตั้งแต่อุ้ยเป็นสามสิบปีแล้วนะเคยเคยเจอเรื่องลี้ลับอย่างที่ตำรวจเขาเจอไหมฮะเหมือนเหมือนเมื่อวานที่เจอหลอกกันทั้งชุดเนี่ยฮะ
ผม ผมไม่เคยเจอแต่ว่าคณะที่ไปด้วยกันเจอ
อืม ได้ข่าวว่า
เจอบ่อยแล้วเห็นครับเห็นคนหนุ่มขาวขาวก็มาบางครั้งเรา เอาอาหารไปวางไปถวายนะครับผมก็ทำพิธีเอาอาหารไปวาง
อืม
แล้วก็
ค่ะ
บนบานอะไรต่างๆขึ้นมาแล้วเชิญขึ้นมาเจ้าป่าเจ้าของมารับอาหารเนี่ยผมไม่เห็นคนอื่นเขาเห็นอีกบางครั้งเรามาเล่ากันอย่างนี้ ลุงเลิศเห็นไหมเนี่ยผมเห็นเดินเข้ามา
เออ
เด็กก็ตกใจ เราก็ไปปลอบเขาบอกว่านั่นแหละลูก
อืม
อ่าที่เห็นนั่นแหละ ผมมา ปกปักรักษาตัวเราเราเชิญก็มามารับอาหารแล้วให้ดูแลพวกเราไว้ปลอดภัยเด็กก็ได้สงบลง
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เนี่ยเด็กก็วิ่งจะกลับบ้านอย่างเดียวแล้วเห็นแล้วเห็นคนแก่นุ่งขาวห่มขาวเดินเข้ามาก็ตกใจเราก็ใช้วิธีอย่างนี้บอกเขา
ค่ะ
ว่าเราทำพิธีนะแล้วเชิญเข้ามาถ้าไม่มาแล้วครับน่าน่ากลัวแต่ถ้ามาแล้วเราปลอดภัยเพราะเราเชิญเข้ามาปกปักรักษาให้เราปลอดภัย
อืม
ต้องบอกกันอย่างนี้นะครับ
ค่ะพี่บุญ
แต่ผมเองไม่เห็น ครับ
พี่บุญเลิศคะอันเนี้ยได้ข่าวมาว่าชุดที่เข้าป่าไปอะค่ะโดนผีเป็นผีผู้หญิงหลอกเขาบอกว่าเอ่อจากการที่เขาเล่าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นผีผู้หญิงเอ่อที่เขาผูกคอตาย ตายท้องกลมอะค่ะ
คือผมไม่ได้ทราบข่าวฝั่งโน้นนะครับตอนที่
อืมค่ะ
ตั้งแต่รู้ในในศาลนี่มีคนตายมีคนถูกยิงอะไรคือรู้แต่ว่าเรื่องผูกคอนี่ผมผมยังไม่ทราบข่าวตรงนั้นครับก่อนหน้านี้ครับ
ค่ะ
เพิ่งมานะที่จะมีข่าวขึ้นมาคนในหมู่บ้านเขารู้แล้วครับแต่ผมเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดอยู่คนละจังหวัดอยู่คนละฝั่งเขานะครับ
อ๋อ อืม
จะไปรู้ในบ้านศาลเรื่องของผูกคอตายเมื่อไหร่นี่ก็ก็ลำบากอยู่ขึ้นไปบ่อยจริงในจังหวัดสระในบ้านศาล
ค่ะ อืม
นานๆตกไม่เคยได้เล่าในเรื่องนั้นก็เท่าไหร่ครับไม่ได้พูดเรื่องเรื่องคือ มันเป็นอย่างนี้ก็เป็นวิธีปฏิปฏิบัติของคนเที่ยวป่าคือเราเที่ยวป่าเราจะไม่พูดถึงสัตว์ร้าย
ค่ะ
จะไม่พูดถึงเรื่องผีจะไม่เล่าเรื่องผีนั่นคือเป็นข้อปฏิบัติของคนเดินป่า เราเดินอย่างไรเราก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องผีนะในป่าเนี่ย
อืม
อืม
เรื่องสัตว์ร้งสัตว์ร้ายก็ไม่พูดกัน อย่างเช่นไป เจอรอยเสือที่ก่อนเจอรอยเสือนะ
อืม
พรานเขาก็หันหน้ามามองตากันเรารู้แล้วว่าเจอแล้วเป็นตัวรอยเสือแล้วเราไม่พูด
อืม ค่ะ
อ่าเราถ้าพูดไปคนที่เขาตกใจเขาก็กลัวเราก็แค่มองตากันอย่างนี้ครับ เลยไม่ได้เล่ากันอย่างนั้น
ค่ะ
ในบ้านสากก็เหมือนกัน ไปบ้านสากเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าไหนใครตายตรงไหนเอาไปฝังตรงไหนนี่ก็ไม่ได้ถามกัน มันอาจจะมีคนผูกคอตายจริงๆเลยครับ
ค่ะ
อืมพี่บุญเลิศอย่างนี้คือเมื่อวานที่เราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องอพยพเงาะป่าซาไกเนี่ยก็มีผู้ชมเนี่ยมาคอมเมนต์ว่าจริงๆเนี่ยคนซาไกเนี่ยเขาเขาไม่ชอบให้เรียกว่าซาไกเขาให้เรียกว่ามานิอย่างนี้มันเป็นยังไงฮะ
ใช่ครับคือ พ่อป่าซาไคที่พัทลุงเนี่ยเขาเขาเขารู้ของเขาว่าเขาไม่ใช่ซาไค เขาก็บอกกับผมก็บอกเขาก็ไม่ใช่ซาไคแต่มันเรียกเรียกซาไคนี่มันมันดูมันมันติดมาจากที่ ก่อนหน้านี้ กลุ่มนี้ซาไคเนี่ยไปอยู่ที่จังหวัดยะลา แล้วก็เรียกซาไคเสร็จมาพอมาเจอที่พัทลุงหน้าตาก็คล้ายๆกันอย่างเนี้ยเราคิดว่าซาไค เลยไปเรียกว่าซาไคเขาด้วย แต่จริงๆแล้วนะ มานี่ที่พัทลุงกับซาไคเนี่ย หน้าตาก็คล้ายๆกันจริง
อืม
รูปร่างลักษณะก็คล้ายกัน แต่ภาษานะครับภาษาที่พูดเนี่ยฟังกันไม่รู้เรื่อง ภาษาคนละภาษากันด้วย ภาษามานี่ที่พัทลุงกับภาษาซาไคที่ยะลา ฟังกันไม่รู้เรื่องเขาก็บอกคนละคนละภาษากัน
อืม
ครับ
อ่ะแสดงว่านี่ไอ้นี่ที่แยกเนี่ยคือหน้าตาคล้ายกันแต่ว่าภาษาเนี่ยคนละแบบ
อืม
ใช่ครับ
คำเรียกก็คนคนละแบบ
ใช่ครับมานิพัทลุงก็เนี่ยมี ที่จังหวัดสงขลาสตูลตรังแล้วก็พัทลุงพวกนี้ฟังกันรู้เรื่องแล้วก็เป็นญาติกันด้วยบางครั้งก็แต่งงาน ได้กินกันอยู่ไปอยู่พัทลุงบ้างไปอยู่จังหวัดตรังบ้างอย่างนี้ก็สลับไปมากันอยู่
ค่ะ
จังหวัดพัทลุงเราตอนนี้ก็มีอยู่สองกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็สี่สิบคนอีกกลุ่มหนึ่งก็สามสามสิบแปดคน ครับผม
อ่ะครับพี่บุลเลอร์เดี๋ยวประเด็นสุดท้ายถามหน่อยในฐานะที่พี่บุลเลอร์เนี่ยเดินป่ามาเป็นยี่สิบสามสิบปีเนี่ยฝนตกหนักอย่างเงี้ยการแกะรอย
อืม
ของเสี่ยแป้งเนี่ยพี่บุลเลอร์ประเมินว่า มันจะแกะรอยได้มากน้อยขนาดไหนฮะ
เพราะว่าเรื่องเรื่องแกะรอยน่าจะผิดแล้วครับมันเป็นเป็นไม่ได้เป็นไปไม่ได้ ฝนตกที่ วันเดียวนี่ก็จบเลยแล้วพอน้ำป่าเนี่ยมันมันก็ มันไม่ได้ตกแล้วมันขังแล้วก็น้ำจะแห้งจะเหลือร่องรอยไว้ให้นะครับในป่านี่น้ำถ้ามันตกแล้วมันไหล มันกระชาก ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ จึงเป็นร่องรอยมันก็ปิดรอยหมดเลย ใบไม้ที่ พลิกพลิกอยู่ที่รอยเหยียบไว้มันก็ เปลี่ยนไปหมดเลยเรื่องแกะรอยนี่ผมคิดว่าน่าจะจบแล้ว ไม่มีทางแกะได้หรอกครับ
อืม เท่ากับว่าร่องรอยเสียเสี่ยแป้งตอนนี้คือเป็นศูนย์ละ แกะไม่ได้แน่ๆแหละ
ใช่ครับ ถ้าจะ จะจะกดรอยเนี่ยเป็นศูนย์แล้วครับ
อืม
พอไม่รู้จะไปทางไหนอย่างนี้ก็ คือมันเป็นอย่างนี้ด้วยครับอ่า จุดที่เสี่ยแป้งอยู่เนี่ย ที่จุดปะทะจริงๆเนี่ย ปราณป่าทั้งหมดเนี่ย ผมยังไม่รู้ชัดเจนเลยว่าตรงไหนแค่บอกว่าบริเวณไหนแค่นั้นเอง บริเวณไหนคือพรานก็รู้แต่ว่าไม่สุดจุดที่จริงๆเนี่ย ไม่รู้จะอยู่ตรงไหน มาถามชาวบ้านเนี่ย ชาวบ้านก็บอกว่าการใช้ชีวิตในป่าตรงนี้ถ้าเราไม่ตามหาคนหลงป่าถ้าเราไม่รู้จุดที่แน่นอนเนี่ยมันเรากำหนดไม่ได้เลยชี้ไม่ได้ว่าจะไปทางไหน แต่นั่นคนคนเดินหลงนะครับแต่พอคนวิ่งหนีเนี่ยไปหนักเข้าไปอีกยากเข้าไปอีกพวกวิ่งหนีเนี่ยคือไม่ต้องดูทิศเลยไปตรงไหนไปได้บุกไปก่อน อย่างนี้ครับ แล้วที่ขึ้นไปตำรวจเขาไม่ได้เอาพรานไปพรานป่ามันไม่มีหรอกครับที่ที่ขึ้นกับกับตำรวจไม่มีใครไป
ค่ะ
อืม อ่ะอันนี้ก็
ครับผม
อืม
ชัดเจนแล้วประเด็นหนึ่งนะ
ค่ะ
แล้วก็ของบรรทัดนี่ก็ถ้าเป็นร่องรอยร่องรอยซาไคนี่ก็ เป็นปัญหากันอยู่ถ้าถ้าถ้าฝนไม่ตกนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาเรื่องรอยซาไคนะครับ เรื่องว่าไปเจอรอยเจอเท้าไม่ใส่รองเท้าอย่างเนี้ย มันเป็นเรื่องราวซาไคเพราะซาไคอาชีพของเขาคือหาหาของกินในป่า
ค่ะ
เช้าขึ้นมาไม่ทำอะไรแล้วครับต้องเดินเข้าป่าไปหาวัวมันไปหาลูกไม้แล้วเดินกลับลงมา วิถีของเขานี่คือเข้าป่าเขาจะไม่สวมเสื้อไม่ ไม่ใส่รองเท้าได้ บอกตุดบอกเดียวก็เดินเข้าป่าไป แล้วก็ถ้าใครไปเจอคิดว่าเป็นรอย คนหนีก็ไปก็ไปกันใหญ่เลยครับ
ค่ะพี่บุญเลิศคะอันเนี้ยค่ะมีหลายคนเนี่ยเขาก็แอบสงสัยเหมือนกันค่ะว่าถ้าตอนเนี้ยเสี่ยแป้งอ่ะไม่ได้อยู่ในเขาบรรทัดแล้วมีความเป็นไปได้ไหมคะ
อ่า พรานป่าป่าเขาก็คิดอย่างนั้นแต่เขาก็บอกมาอีกมุมหนึ่งมุมที่ไม่เคยเคยพูดกันเลยในวันนี้ก็นั่งคุยกันอยู่ว่า
ค่ะ
เป็นไปได้ไหม
อืม
อ่าในเรื่องของเสี่ยแป้งเนี่ย วิ่งไปได้ไปเจออุปกรณ์ไปเจอของใช้ต่างๆที่ชาวบ้านเขาวางไว้
ค่ะ
คือของบรรทัดเนี่ยครับ มันมีทั้งสองฝั่งเลยครับฝั่งพัทลุงฝั่งซังตะตูนเนี่ยก็มันมีกลุ่มหนึ่ง อ่าเข้าป่าไปหาสัตว์ไปดักแล้วเนี่ยไปทีละสามวัน ขึ้นไปดักที่สูงนะหลักสามวัน
อืม
แล้วระหว่างที่ ทำแล้วเนี่ยเขาก็สร้างพื้นที่พัก สร้างที่พักว่ามีมุงหลังคาไว้ไว้เนี่ยเสื้อผงเสื้อผ้าเขาก็แขวนไว้
ค่ะ
พอสามวันดักเสร็จเนี่ยเขาก็ลงกลับมาแล้วใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์ เขาจะขึ้นไปอีกทีคือไปดูว่าสัตว์มันติดไหม ระหว่างนั้นแหละครับที่พักของเขาก็มี
อืม
บางทีมีข้าวสารด้วยนะครับ
อืม
มีข้าวสารด้วยมีเสื้อผ้าส่วนควายชงไปเช็คจะมีหรือเปล่าบางครั้งก็มี มีอาหารอยู่ด้วยในนั้นแหละเพราะว่าเขาขึ้นไปแล้วเขา
ค่ะ
สำรองไว้เขาเดินกลับลงมา แล้วสักพักเขาก็ขึ้นไปใหม่ถ้าเสี่ยแป้งไปไปเจอตรงนั้นเนี่ย ก็พอจะประทังชีวิตได้เสื้อผ้าที่เราไม่มีอาจจะมีได้ รองทงรองเท้าอาจจะได้ตรงนั้นได้
อืม
ก็จอย
ค่ะ
ไปเที่ยวป่าถ้าไปอยู่สองสามวันเนี่ยมีรองเท้าสองคู่ คู่หนึ่งคู่เดินป่าของชาวบ้านนะอีกคู่หนึ่ง อ่าเป็นรองเท้าตรงรังแต่ไว้ใส่เดินเล่นในในที่พักมันมีอยู่
ค่ะ
ถ้าเป็นเป็นอย่างนั้นได้เนี่ยเสี่ยแป้งก็สามารถที่หยิบตรงนั้นมาใช้ได้
อืม
ไม่มีใครพูดกันอยู่นี่นั่งคุยกันวันนี้
อืม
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 คือวิเคราะห์กันต่างๆแต่ถ้าไม่มีอะไรจริงๆเนี่ย
อ่ะ
เสี่ยแป้งอยู่ไม่ได้
อ่ะ
อืม
ถ้าไม่มีอุปกรณ์อย่างนี้นะครับน่าจะออกมาแล้วครับ
ค่ะ เพราะว่าเห็น เอ่อ เสี่ย เพราะว่าเสี่ยแป้งเนี่ย คือสงสัยค่ะว่า มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร สัตว์ป่า สัตว์มีพิษเยอะมาก เลยอยากรู้ว่าเสี่ยแป้งเขาจะอยู่ได้ยังไงอะคะใน ในสถานการณ์ตรงนั้น แล้วก็ฝนตกอีกอะไรอีกอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆแล้วไม่ต้องสัตว์พิษหรอกครับแค่วิ่งไปแล้วมีบาดเจ็บ
อืม ค่ะ
หนามเกี่ยวอะไรไม้ตรงไม้แต่ตามอย่างต่างๆเนี่ย วันแรกพอจะวิ่งได้เลยครับแต่วันที่สองมันก็เริ่มบวมมันเริ่มเจ็บออกมาอย่างนี้มันก็อันตรายทุกอย่างนะครับ
ค่ะ
ในวันของบรรทัดเนี่ยยิ่งสัตว์พิษด้วยเรื่องบาดเจ็บด้วย
อืม
แล้วไม่มีไม่มียงไม่มียามากินแก้ปวดแก้ปวดมันไปหมดเลย ที่เขาคิดกันว่าถ้า ถ้าอยู่ก็ถือว่า เก่งมาก
อืม
ขนาดชาวบ้านอย่างเดียวแล้วก็บอกเขาอยู่ไม่ได้ขนาดปลานนะครับ
อืม
ไม่มีเสื้อผ้าไม่มีไฟจงไฟแช็กอยู่ไม่ได้ แต่ถ้าไม่มีอาหารก็อยู่ได้เป็นเดือน
อืมค่ะ
อย่างนั้นแหละครับ แต่ต้องมีสิ่งนี้ด้วย
อ่ะครับก็เดี๋ยวเรามาติดตามความคืบหน้าต่อไปนะครับพี่บุญเลิศเดี๋ยวยังไงฝากดูแลสถานการณ์ทางฝั่งพัทลุงด้วยนะครับเดี๋ยว
อืม
ครับครับ
พรุ่งนี้คุยกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ อ่ะพี่บุญเลิศนะ
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวเดลินิวส์ประจำจังหวัดพัทลุงนะครับมาให้เกร็ดความรู้นะหลายอย่างเรื่องเดินป่าเรื่องสัตว์พิษเรื่องงูยักษ์นะครับเกี่ยวกับเรื่อง
อืม ใช่
เทือกเขาบรรทัดนะครับบนนั้นมีอะไรบ้าง